สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี นะครับร้านเบนออดิโอทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมกะสิมารีวิวนะครับผมนี่นะครับเครื่องปั่นไฟนะครับผมช่วงนี้ก็จะเข้าสู่นะครับช่วงเทศกาลนะครับ สงกรานต์แล้วนะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่พี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกคนนั่นแหละนะครับท่านใดที่กำลังมองหานะครับผม เครื่องปั่นไฟนะครับไว้ถ้าขึ้นรถแห่นะครับผมสำหรับแห่สงกรานต์นี้นะครับเนาะแต่ผู้ใดว่าท่านได้มีนะครับนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับเครื่องปั่นไฟนะครับ ดีเซลนะครับผมตัวนี้เครื่องปั่นไฟน้ำเติมมันดีเซลเนาะนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อกาวามานะครับผมนะครับเอามาติดนะครับโลโก้ร้านนะครับผมติดเป็นนะครับเป็นสินค้าของทางร้านผมนะครับรับประกันให้นะครับหนึ่งปีเต็มนะครับผมนี่นะครับ เป็นยี่ห้อกาวามานะครับผมนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับผมผลิตในประเทศไทยนะครับพี่น้องนะครับผลิตในประเทศไทยนะครับ อ่ามั่นใจได้เลยนะครับว่าพวกอารมณ์อะไรนะครับผมนี่นะครับพวกอารมณ์อะไรนะครับเวลามันเสียมันเพมันพังมานะครับมีบริการเปลี่ยนให้ทุกชิ้นนะครับนี่นะครับ ทุกชิ้นนะครับมีขายนะครับผมบ่ต้องห่วงนะครับมันบ่คือเครื่องกินนะครับ เวลามันเพมันพังมานะครับถิ่มอย่างเดียวนะครับผมมันนั่นซ่อมบ่ได้นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ Made in Thailand นะครับผมผลิตในประเทศไทยนะครับผมมีอะไรรองรับทุกชิ้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเอาไปขึ้นรถแห่นะครับหรือว่าจะไปใส่นะครับอ่าหน้างานต่างๆนะครับว่าว่าจะเป็นนะครับงานเชื่อมเหล็กนะครับงานปั๊มน้ำประปานะครับผมปั๊ม submerse นะครับ อ่า งานปั่นไฟนะครับต่างๆนะครับผมนะครับหรือว่าจะไปขึ้นรถแห่นะครับเหมาะเลยนะครับนี่นะครับ body design นะครับผมรูปทรงสวยงามมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับอันนี้จุดเติมน้ำมันเนาะ นี่ครับดีไซน์สวยงามนะครับดีไซน์แบบ คือเหมือน เหมือนแบบลอกแบบมาจากเครื่องปั่นใหญ่เลยนะครับนี่ครับสีสำคัญนะครับราคานะครับบ่แพงนะครับผมนะครับเครื่องนี้นะครับผมราคานะครับมือหนึ่งป้ายแดงนะครับผมขายอยู่สี่หมื่นแปดพันนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับรับประกันเครื่องให้หนึ่งปีเต็มนะครับผมลูกค้านะครับเบิ่งบัตรที่นี่นะครับอ่าเครื่องนี้นะครับกำลังมันอยู่เท่าไหร่นะครับพี่น้องนะครับเครื่องนี้นะครับกำลังอยู่นะครับนี่ นะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ เค ดับเบิลยู นะครับผม เจ็ดจุดห้า เค ดับเบิลยู นะครับ นะครับถึง อ่าก็เท่ากับว่า เจ็ดจุดห้า เค ดับเบิลยู นะครับเท่ากับว่า เก้าจุดสาม เค วี เอ นะครับผมนะครับตัวนี้ก็ตีทีมๆไปนะครับประมาณ เก้าจุดสาม โลนะครับผมนี่ครับ เก้าจุดสาม เค วี เอ นะครับลูกค้านี่นะครับตามมากที่เขาบอกเนาะนะครับ เก้าจุดสาม เค วี เอ นะครับ เจ็ดจุดห้า เค ดับเบิลยู นะครับผมนะครับ ก็ประมาณเก้าโลนะครับพี่น้องนะครับก็ ส่วนน้ำหนักนะครับผมก็เอาเรื่องอยู่นะครับนะครับเอาเรื่องอยู่นะครับหามประมาณสี่คนนะครับเมื่อกี้นะครับผมเอาลงรถกับทีมงานนะครับนี่ครับ เอามาเติมสต็อกไว้ทาพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เอาไว้ซี่เครื่องนะครับลงไว้ซี่เครื่องนะครับสำหรับพี่น้องที่ เอฟ ซี สันใดที่สนใจสนใจนะครับก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับผมสำหรับเครื่องปั่นไฟนะครับเนาะนี่นะครับเบอร์โทรตามโลโก้ผมเลยนะครับผมศูนย์ แปด สามนะครับสาม สี่ สามนะครับสอง เจ็ดนะครับสาม เจ็ดนะครับผมเบอร์โทรนะครับกับเบอร์ไลน์นะครับผมเป็นเบอร์เดียวกันนะครับผม สามารถ add ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับพี่น้องที่สนใจนะครับผมอ่ะ เครื่องปั่นไฟตัวนี้เป็นน้ำมัน ดีเซลนะครับผมสตาร์ทสองระบบนะครับผมสตาร์ทสองระบบมีอย่างแน่นะครับผม ก็มีระบบกุญแจนะครับผมมีระบบสตาร์ทกุญแจนะครับผมแล้วก็นะครับ จะมีสตาร์ทระบบเป็นแบบรีโมทนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้แบบทันสมัยมากเลยนะครับพี่น้องซูมือนี่ทันสมัยมากนะครับ นี่นะครับเป็นรีโมทนะครับ สั่งงานสตาร์ทได้นะครับแล้วก็สั่งงานดับได้นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์นะครับผมว่าสิเป็นปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ power ปลั๊กนะครับนี่ มีแถมให้ครบนะครับว่าจะว่าเป็นเครื่องมือนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ของแถมก็คือนี่ครับเป็นล้อนะครับผมเป็นล้อไว้ใส่ไต่เครื่องนะครับไว้ถ้า ถ้าเข็นนะครับไว้แต่อยู่ถ้าเข็นนะครับนี่ ล้อซี่ตัวนะครับผมหรือว่าท่านใดสิไปขึ้นรถแห่ก็ไม่ต้องใส่ล้อนะครับเดี๋ยวเวลาเขาโค้งเดี๋ยวมันไหลนะครับนี่ครับสวยงามนะครับผมเครื่องไม้ป้ายแดงนะครับราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมสตาร์ทสองระบบนะครับผมมีระบบกุญแจนะครับผมกับระบบรีโมทนะครับ นะครับอันนี้คือระบบกุญแจนะครับผมพี่น้องอ่ะสตาร์ทกุญแจนะครับเดี๋ยวสตาร์ทมือปึ๊บ นี่นะครับเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับนี่อ่ะ นี่นะครับผมติดแล้วนะครับ ไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบห้าโวลต์นะครับห้าสิบสองเฮิรตซ์นะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นชั่วโมงการทำงานนะครับลูกค้านะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับยังเป็นศูนย์ศูนย์อยู่เพราะว่าเป็นเครื่องไม้เนาะเพราะท่านได้ใส่งานนะครับ ชั่วโมงนี่เดี๋ยวมันจะนับมันจะนับคือไอ้ มันจะนับคือเข็มไม้รถยนต์เท่านี้แหละนะครับนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมเครื่องนี้จะมีระบบ เอ ที เอส พร้อมนะครับจะมีกล่องควบคุมต่างหากนะครับสำหรับลูกค้าที่จะไปใส่ในงานพวกรีสอร์ทนะครับหรือว่าจะเป็นพวก บ้านเรือนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เขาใส่แบบพวกปั๊มน้ำปั้นเกษตรกรนี่แหละมันที่มันที่แบบควบคุมอ่าผ่านแบบเวลาไฟดับนะครับแต่ไฟดับปุ๊บนะครับ อ่า เอ ที เอส ตัวนี้นะครับมันจะสตาร์ทเครื่องเอาเองนะครับผมมันจะปั่นปั่นปั่นไฟเอาเองนะครับแล้วก็เวลาไฟไหม้นะครับเราไม่กระสิดับเอาเองนะครับนี่ แต่ว่าต้องซื้อกล้องควบคุมนะครับต่างหากนะครับผมอันนี้มีแยกขายนะครับผมลูกค้ามีแยกขายนะครับแต่ว่ามันว่าจำเป็นนะครับสำหรับงานเครื่องเสียงบ้านเฮานะครับว่าจำเป็นนะครับผมเพราะว่าเฮาก็ สตาร์ทกุญแจนะครับดับรีโมทเอาได้นะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทแบบรีโมทเบิ้งนะครับสตาร์ทรีโมทเบิ้งนะครับ ได้ไกลประมาณห้าสิบเมตรนะครับลูกค้าได้ไกลเติบอยู่เด้นะครับพูดยางขวมทางไปพูดได้อยู่นะครับอันนี้จะจ่อก่อนนะครับสตาร์ทนะครับปึ๊บ นี่นะครับเครื่องติดแล้วนะครับนี่อันนี้คือเครื่องติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดับเบิ้งนะครับดับกับกดปุ่มล่างๆนี่นะครับกดปุ่มปึ๊บ นี่นะครับดับเรียบร้อยนะครับผม สะดวกสบายนะครับต่อการใส่งานนะครับผมนี่ครับ สตาร์ทนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ปึ๊บเห็นปะสะดวกสบายป่ะครับพี่น้องนะครับดับครับมาที่นี่ปึ๊บ โอเคนะครับโอ้ดีอีหลีนะครับผมสี่หมื่นนะครับ แปดพันห้าร้อยบาทนะครับผมสนใจสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามร้านเบนซ์ออดิโอ้นะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสอบถามได้นะครับผมศูนย์ แปด สามนะครับสาม สี่ สามนะครับสอง เจ็ด สาม เจ็ดนะครับตัวนี้นะครับขึ้นรถแห่นะครับเบสสิบแปดนิ้วได้ประมาณแปดถึงสิบสองใบนะครับลูกค้า แล้วแต่กำลังดอกลำโพงนะครับว่าลูกค้าใส่ดอกน้อยดอกง่ายนะครับแต่ว่า รับประกันนะครับแปดใบถึงสิบสองใบสบายๆนะครับผมโอเคนะครับผมจบการรีวิวซ้ำนี้ไปสักก่อนนะครับผมพี่น้องนะครับคลิปหน้าพอกันไหมนะครับสวัสดีครับ